สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแชร์วิธีการดูบัญชีที่ผูกไว้กับ Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ คอมเมนต์ที่ถามว่าเราจะเข้าไปดูได้ยังไงว่าเราผูกบัญชีอะไรไว้กับ Facebook นะคะ เข้าไปดูเลขที่บัญชีธนาคารที่เราผูกไว้กับ Facebook บางคนก็ลืมนะคะว่าผูกบัญชีธนาคารไหนไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์วิธีเข้าไปเช็คย้อนหลังให้ดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเข้าไปที่ Facebook นะคะ เข้าไปที่ Facebook ปุ๊บ กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านล่างนะคะ เป็นขีด 3 ขีด จากนั้นจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ กดไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ เมื่อเข้ามาถึงแดชบอร์ดมืออาชีพแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ก็จะมาเจอตรงคำว่าอื่นๆตรงนี้นะคะ อยู่ด้านล่างการสร้างรายได้ เจอตรงคำว่าอื่นๆ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอตรงคำว่าเครื่องมือนะคะ ให้เรากดไปตรงคำว่าเครื่องมือค่ะ กดไปตรงคำว่าเครื่องมือแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นให้กดไปตรงคำว่ายอดเงินที่ได้รับค่ะ กดไปทางลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นระบบจะลิงก์มาที่การรับชำระเงินแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองจะอยู่มุมบนด้านขวา ตรงที่วงสีแดงให้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะลิงก์มาที่หน้าการตั้งค่าการรับชำระเงินนะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็จะแสดงวิธีการรับชำระเงินของเรานะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเรา หรือชื่อนามสกุลของผู้รับเงิน ธนาคารนะคะก็จะมีที่มาของแหล่งรายได้นะคะ เมื่อเลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับข้อมูลภาษีนะคะสำหรับข้อมูลภาษีที่อนุมัติแล้วที่กรอกเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้และขึ้นว่าอนุมัติแล้วแล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าอนุมัติเมื่อไหร่ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกก็จะเจอกับข้อมูลบัญชีการรับชำระเงินนะคะ ก็จะเป็นบัญชีของประเทศไทย ประเภทธุรกิจก็เป็นเฉพาะบุคคลนะคะ แล้วก็จะมีอีเมลนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ สำหรับวิธีการเข้ามาดูว่าเราผูกบัญชีไหนไว้กับ Facebook ก็ไม่ยากเลยนะคะทำตามที่แอดได้ลงไว้ให้ได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็ฝากคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ